Droprich รวบรวม Page Facebook เพื่อเรียนรู้การทำธุรกิจมาให้แล้ว ที่สำคัญเรียนฟรี แต่ความรู้ประโยชน์ที่ได้ไม่ธรรมดา ผู้ใช้งานสามารถเรียนรู้และฝึกตามได้สบายเลยค่ะ เริ่มต้นจากเข้าแอปพลิเคชัน เลือกบัญชี ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ เลื่อนหน้าจอไปที่ส่วนข้อมูลการขาย เลือกศูนย์การเรียนรู้ Mindset วิธีคิดสำคัญกว่าวิธีการ กลุ่มที่จะมาบอกแนวคิดและความรู้ใหม่ๆ สอนทักษะในการทำธุรกิจ เพื่อเรียนรู้และพัฒนาให้ประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง Skill Set เรียนรู้เครื่องมือและวิธีใช้เครื่องมือในการทำธุรกิจ กลุ่มที่จะสอนการปรับตัวและพัฒนาเพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ การใช้เครื่องมือต่างๆ นอกเหนือจากที่มี เพื่อต่อยอดให้เกิดประโยชน์ที่ดีมากขึ้น New Gen สอนคนใหม่สร้างรายได้ กลุ่มที่จะสอนให้คุณเรียนรู้การทำธุรกิจสำหรับมือใหม่ แนะนำเทคนิคการขาย สอนการสร้างรายได้ เพิ่มรายได้ให้มากกว่าที่มี Copywriting การทำคอนเทนต์ กลุ่มสอนสร้างคอนเทนต์ คิดเนื้อหาและข้อมูลที่จะนำเสนอ การเขียนคำโฆษณาที่ใช้ในการสื่อสารโปรโมทสินค้า เพื่อให้ผู้อ่าน ลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมาย ตัดสินใจลงมือทำอะไรบางอย่างเมื่ออ่านหรือฟังจบ Personal Branding and Advertising การสร้างแบรนด์และการสร้างโฆษณา เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญในการทำธุรกิจ กลุ่มที่จะสอนสร้างโอกาสทางการค้า สร้างแบรนด์ให้ตัวเอง มีโลโก้ของตัวเองให้เป็นที่รู้จักจดจำ ไม่ว่าจะเป็นการแชร์ การทำโฆษณา การทำการตลาด กำหนดแนวทางเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย บี โอ Key Success ใกล้ชิดกับบอสกุมภา กลุ่มที่จะสอนกลยุทธ์การทำธุรกิจกับบอสกุมภาอย่างใกล้ชิด การกำหนดเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ในการทำธุรกิจ วางแผน ทำการตลาด การจัดการและการบริหาร เพื่อสร้างความมั่นใจในการทำธุรกิจให้เติบโต บรรลุเป้าหมายและประสบผลสำเร็จ หากผู้ใช้งานมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามช่องทางดังนี้ค่ะ